พี่เอ23 48มันไม่ใช่เบอร์เรา เป็นเบอร์23
เอาเบอร์23นะครับประธานโทษทีครับ อันดับ2หมายเลข23นะครับ เบอร์4ครับหมายเลข33ครับ33ครับ รุ่นใหญ่จะมีของรางวัลเยอะนิดนึงครับ
แชมเปญ เปิดเลยเขย่าแล้วเปิด
ยังเป็นด้วยเหรอ
จริงเหรอ ในไงแชมเปญนี่ไงลีโอเนี่ย
ชูถ้วยหน่อยครับ เมย์ยืนกลางด้วยดิ อ๋อ มีฉลองเบียร์ด้วย
มีเบียร์ด้วย เขย่า เขย่าก่อนเขย่า
ยืนกลางหน่อยครับยืนกลางด้วยครับ เดี๋ยว
ห้ามหนีนะ รอแล้ว
เออตอกได้
ยังไม่จบนะเรายังมีถ้วยรางวัลสำหรับพาขับอีกนะครับมีถ้วยรางวัลสำหรับพาขับอีกนะครับ เรามีถ้วยสำหรับพาขับอีกนะครับ เดี๋ยวยังมีที่เหลือเดี๋ยวคนอื่นที่ไม่ได้ถ้วยเดี๋ยวมีให้กินอีกเหมือนกันครับเรามีฮะตามคำมั่นสัญญาฮะเราไม่เลี้ยงข้าวอันนี้เอาข้าวเอาข้าวก่อน